สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Blox Fruits อีกแล้ว ก็เพิ่งลงคลิปไปเลยนะ เพิ่งลงคลิปไปเลย แล้วก็เพิ่งเพิ่งแบบ คือยังไงวะ คือลงคลิป Blox Fruits สอนทำพี่หน่วงสอนทำไอเซน วี หนึ่ง ตะกี้เลย แล้ววันนี้ก็จะมาสอนทำไอเซน วี สอง นะจ๊ะ นี่ ของก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับผม ก็จะมี โซลีเปอร์ฮงโยกุ มาตรงนี้นะครับผม วิธีในการทำนะผมไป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 ปุ๊บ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 ชุบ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 นะ แบบ ผมจะสอนแบบ ไม่ได้สอนเยอะอะไรนะ ก็ทำโซลีเปอร์นะผมก็ต้องทำออฟออฟรีเปอร์กับออฟอีโวนะผม อ่าออฟรีเปอร์ออฟอีโว นะผม ออฟออฟรีออฟอีโวหายังไงนะครับผมไปไปตรงนั้นนะ เดี๋ยว ใช้พี่หน่วง โอเคมาทุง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 ซาซาฮูระทุง มานะครับผมมามาตรงนี้นะ ใช่แล้วอันนี้คือจุดทำ off evo นะครับผม นี่ เอา off evo ก็มาเอาจากตรงนี้ไง แล้วก็ใส่ใส่ skill ไปนะผม ครอบ ครอบแล้วก็แตกนะผมโอเคไป เป็นไง เป็นไงเวลตันละเป็นไง แล้วเออ ก็ในการเอาออฟรีเปอร์ อยู่เกาะไหนวะอ่ะเกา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 ะตรงนั้นเกาะตรงนั้นเกาะตรงนั้น ใช่หรือเปล่าวะ ก็คือเกาะที่ทำอานอส ครับใช่แล้วก็ไปหาแล้วกันว่าเกาะไหนทำอานอสนะ เพราะผมก็ลืมแล้วเหมือนกัน ไออันนี้คือทำเองเลยนะโนซื้อ ไม่ได้ซื้อมานะครับผม โอเค และเอ้ย พอได้แล้วเนี่ยก็เอามาสักสิบอันนะครับผม การันตีมันอยู่ที่ สิบอันนะผมโซลิเปอร์ ก็ใช้เพชรห้าพันนะเยอะมากเลยนะครับผม ห้าพัน นี่ก็ตีไปห้าหมื่น การันตีไม่น่าได้หรอกอันนี้ ต่อไปนะผม ต่อไปก็คืออันนี้นะผม ใช้โซลีเปอร์นะผม โซลีเปอร์กับออฟอีโวออฟอีโวหาที่เดิมนะผม ออฟฮอลโลนะผม อ่าโซลีเปอร์ก็ใช้อันนี้ก็ไปเอามาสัก สองร้อยสิบอันนะโซโซลิเปอร์ใช้สองร้อยสิบอันนะผม ว่าเราจำเป็นต้องคราฟอันนี้บอกเลยเป็นแสนเพชรนะผมนี่ แล้วก็ออฟอีโวหนึ่งอันก็ไปที่ตรงเกาะนั้นนะผมเออเกาะเอาออฟอีโวแล้วก็ออฟฮอลโลต้องใช้ออฟฮอลโลใช้ออฟโซไปตีเกาะบอสนะผม เออต้องใช้ดีมอน เออต้องใช้ออฟดีมอนนะผมเพื่อจะเสกบอสวิส วิสโตอะไรเนี่ยวิสโตฮอลโลเนี่ยเออน่าน่าจะใช่นะผม แล้วก็จะได้แล้วก็ไปหามานะผม ก็จะได้แล้วก็หามาสักสิบอันนะผม หรือไม่ก็เยอะๆเลย เพื่อที่จะมาคราฟอันนี้นะผม โอเค การันตีอยู่ที่ยี่สิบอันนะครับผม ก็ไปเลย มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้นะผม มาเกาะ <coughs> ขออภัยครับ เป็นไข้นะ มาเกาะอะไรวะ เอิม ไอแลนด์อีเวนต์นะ ก็ใช้ ไอดาบไอเซน โซลิเปอร์ นี่นะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ใช้ตังค์ ห้าหมื่นล้านนะผม โอ้ย ตังหายแล้ว ตังตังไปแล้ว โอเค นี่ นี่ นี่ก็ท่าปกติ ก็ลอยโคตรเท่ การ การตีก็เท่ขึ้นนะ โอเค ถ้า skill แรกอันนี้ใช้ฟาร์มได้นะ ผมไปดูมา ดูดิ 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 โคตรแรงนะผม ต่อไป skill X นะผม โคตรแรง ชุบ ชุบ เดี๋ยวนะ ขนาดไข่นะเนี่ย ก็ยังจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูไง โอเคมา skill C ชุบ ก็เท่นะ skill V ชุบ ชุบ บุ้ม แรงมาก skill F อุ๊บ ชุบ เรือ โคตรโหดนะครับ เหมือนซิดเลย อู้ดู โคตรเท่เลยนะครับผม มา ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะเท่เลยนะ โอเคเดี๋ยวใส่อูอีอาก่อนนะ damage ก็จะแรงขึ้นนะ เออท่าตีก็ เอ็ม วัน ก็เหมือนเดิมนะ Z skill ชูอันนี้เหมือนจะเลื่อนได้ โอ้โหโอ้ไกลมาก ไกลมาก อันนี้โคตรไกลจริง ไกลจริง ไกล ไกลมากเลย skill X ก็ เหมือนเดิมนะครับ แรงขึ้น แล้วก็ อุ้ย skill นี้เหมือนจะเปลี่ยน ใช่ เปลี่ยน บูม แรงมากนะผม skill V อันนี้ไม่น่าเปลี่ยน หรือว่าเปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนนะ skill นี้ไม่เปลี่ยน skill นี้ไม่เปลี่ยน โอเคก็ ใช้ฟาร์มได้นะ ถ้าใช้ฟาร์ม ผมว่าโอเคนะ ผม ผม ผมว่าโอเคเลย โอเค ชอบ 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 ไอเซนนั่นแหละเท่ นะ มัน แดด คือแดดก็น่าจะปกตินะผม ถ้าเดินปกตินะผม อูเยสเคโคตรเท่นะครับผม เปิดเสียงก่อน เปิดเสียงก่อนโดนตัวนะครับผม อู้ยบอกเลย skill นี้โคตรขี้โกง นะ ชื่อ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 โอเค สำหรับผมก็ โอเคแหละ มา ใช้ได้นะ ไม่ถึงขั้นที่แบบจะบอกบอกว่าแย่นะ สำหรับผมก็คือ ใช้ดีเลยนะครับผม ไหนลองใช้กับพี่นวงดิ
เอาเงินทั้งหมดที่มีมาซะไอ้แก่กูจะเอาไปดูดยา เขามาแล้ว
คุณผู้ชมครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเถียงทันหน่วงกันอีกแล้วนะครับ และแขกรับเชิญของเราวันนี้คือเด็กติดยาที่ปล้นคนแก่หน้าป้ายรถเมล์นะครับ พี่ถามจริงนะน้อง ชีวิตนี้ไม่มีปัญญาทำมาหากินจนต้องปล้นคนแก่เลยเหรอน้อง รู้ไหมว่าไม่มีใครเขาเห็นด้วยนะนี่นี่นี่ดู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 นี่คอมเมนต์แรก
Baba Booey.
แรงกดดันมันเยอะเกินไป อ๋อดูเหมือนว่าจะมีคนรับแรงกดดันทางสังคมไม่ไหว
ก็ขี้โกงแหละ แต่ว่าตอนนี้มันยังเลเวลศูนย์ไง ต้องไปทำให้มันเป็นแบบตันนะผมก็ไปซื้อคัมภีร์มา ก็ก็ไปซื้อคัมภีร์กันมาได้นะ เออ คัมภีร์สักห้าร้อยจะได้เวลแบบตันเลย ก็อันนี้มันก็โกงนะ ยิงที damage ก็แรงอ่ะ โอเคนะสำหรับผมก็ สำหรับผมผมว่าเก่งนะ ใช้ได้ใช้ได้นะผมผมชอบไง โอเค ก็ ก็จบกันไปแล้วนะ ก่อนจบนะครับผมก็จะมาใช้ skill หน่วงกำสาดนะผม พี่หน่วงนะครับ พี่หน่วงหน้าเกย์นะผม ตอนนี้ เออถ้าผมทำ game pass จริงๆนะผม ผมมีหมดแล้วนะผม ยกเว้นอัพสตรอง แล้วก็อะไรก็ขาดหลายอย่างอยู่ ตอนนี้ อืม ผมจะต่อ ต่อไปที่ผมจะทำเนี่ยคืออาร์มสตรองนะ ต้องไปตีบอสอาร์มสตรองนะ ครับผม แล้วทำไมผมถึงไม่ทำพลังหลายๆอันล่ะครับ เออ เผื่อมีคนถามไง เอิม เอ๊ะ คือ ผมอยากทำพลังไหนผมก็จะทำนะผม พลังไหนที่ผมไม่อยากทำแล้วมันกาก ผมก็จะไม่ทำนะผม ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ ล็อกฟุสนะครับผม เดี๋ยว เอาอันนี้ออกก่อนไม่เท่ ไปไปไป ลองไปตี ชุบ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 ก่อนจบคลิปก็
思い上がるなよ人間じゃ。
อันนี้เป็น เป็นเซนอะไรเนี่ยเซนยุกุอะไรเนี่ย ฮะ ใช่เหรอ โกงขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนจะแดดเร็วขึ้นนะ
終わりだ。俺の武力を知れ。波動の九十黒棺。終わりだ。
ก็มาตีให้ดูนะครับผม ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะหายแล้วนะครับผม
波動の九十黒棺。終わりだ。
แตก ก็แดดเร็ว ก็สำหรับผมก็ ขี้โกงนะผม แต่แต่ไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นไง แบบสำหรับผมถือว่าแบบ แบบโอเคไง ยังโอเคไง แต่ถ้าความจริงนะ ใช้ซิด วี สอง ก็น่าจะโอเคกว่านะครับผม แต่นี้สำหรับผมไม่น่าแรงอะไร อืมสำหรับผมมันมันมันไม่น่าแรงนะผม อุ๊ยฮะ อัปเกรดสำเร็จ What the fuck โคตรโหด โอเค damage ก็มาดู damage กันใหม่นะชึบ เอ้ย ทำ กากอะ ดาบดาบมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเนี่ย โอเคสำหรับผมผมว่า โอเคนะ โอเคใช้ได้ สวัสดีครับ